กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายมาเด้อกินข้าวแลงนำกัน มื้อนี้กะซุปบักหมี่แต่บ่มีผัก ไม่มีผักใส่นะคะไม่ได้ใส่แต่ผักหอม ใส่เท่านี้ก็เอาเท่านี้ล่ะ ของแพง แล้วก็บ่ได้ไปตลาดนำไปอยู่แต่ว่าก็บ่ได้ไปซื้อ มันบ่มี บ่มีขาย กินค่ะกิน มีผักแพรวอยู่แต่ว่าก็เก็บไว้ถ้าเอาแนวมัน หรือว่าจะเก็บมากินสักใบสองใบก็ได้ ใบสองใบได้อยู่แต่ว่า ถ้าจะเอามากินหลายมันมันสิบ่ได้เอาแนวค่ะกำลังชำมันไว้ ผักแพรว ใบแก่ๆมัน ใบอ่อนๆนำ ยิ่งเด็ดยิ่งแตก ยิ่งเด็ดยิ่งแตกยิ่งปง เอา ล้างสักหน่อย ล้างใส่นี่ล่ะล้างใส่กระถางมันเลย ปลูกเมืองนี้ก็เอาเมืองนี้ ก็เอาไปช่ำไว้นอกบ้านแป๊บเดียวมันเริ่มหนาวเหงาแตบแตบ ไปเอาเขามาบ้านแล้ว มันเหงาเราก็เด็ดยอดมัน เด็ดยอดมันมากินซะเลย บอกว่าเนี่ยเหงา จะเหงาอีกไหม เหงาตูบสูบตีบซีบ เพราะว่าอากาศหนาวนอกบ้าน นอกบ้านอากาศมันหนาว เมื่อตอนกลางเว้นตอนกลางเว้นมันสิบเจ็ดองศา นี่คือผักแพรวค่ะ เด็ดจากต้น ก็จะมาใส่กินกับลาบกินกับอะไรนะนี่นี่ เขาเรียกว่าอะไร เด็ดยอดมันออกนำ ซุปบักมี่ คุยกับซุปบักมี่ ซุปบักมี่กระป๋อง คุยคำใหญ่ๆ อร่อย ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวก่ำ อันนี้คือของหวานนะเนี่ย ของหวาน ข่าวข่าวเงียบหายไปสองสามปี กินข้าวก็ต้องเบิ่งข่าวไปนำ ซุปบักมี่ โทรหาแม่อยู่บ้านถามว่ากินข้าวกับหยัง ซุปบักมี่ พอดีข้อยก็เลยไปซอกเบิ่ง ซอกเบิ่งบักมี่ข้อย มี่กระป๋อง ผักสดๆค่ะ กิน อร่อย ผักขมๆ มีทุกอย่าง หลากหลาย เผ็ด มีความเผ็ด มีความขม มีความแซ่บนัว มีของหวาน ผักแพรว บ่มีสะระแหน่ก็กินผักแพรว กินเป็นไหมคะ แซ่บ พายุเข้าบ้านเรา ห้วยปลากั้ง วัดห้วยปลากั้ง อยู่ที่เชียงราย พายุพายุหมุนติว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  แต่ไม่มีใครเป็นอะไร บ่มีคนเป็นหยัง อ้าว กินต่อค่ะ สองสามคำ ข้อยก็บ่ได้ไลฟ์สด บ่ได้ไลฟ์สดมันหกโมงแล้ว เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ไปอาบน้ำ อาบน้ำสระผมเดี๋ยวผมไม่แห้ง เขาบอกว่าเกิดอะไรขึ้น เก้านาทีที่แล้ว ลมพายุ เฉียบพลัน ดวงอาทิตย์หายไป เป็นตาย้านแท้ พายุเกิดขึ้นดวงอาทิตย์ก็หายไป ลมพายุ ทะเลทราย ทะเลทราย มันใกล้จะถึงวันสิ้นโลกอีหลีแล้วบ่ น้ำท่วม <coughs> บ่รู้ว่าน้ำท่วมประเทศใดมันเป็นภาษาอาหรับิก ข้อยอ่านบ่ออก อ่านภาษาอาหรับิกบ่ออก น้ำท่วมทางขาด รับมือพายุถล่มพังแล้ว สองร้อยห้าสิบ หลังฝนตกหนักลมทะเล ลมกระโชกแรง
เสียหายแล้ว สองพัน กว่าหลังคาเรือน มีผู้เสียชีวิต
ผักแพรวนี่มันมีความเผ็ดของมัน
ย้ายหลายคน ฝนฟ้าอากาศ
กินลงไปแล้วมันทำให้
มาพบกันในช่วงค่ำ
เฮาร้อน
ของวันอาทิตย์ที่สิบสามเมษายน
มีความเผ็ด
สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสถานการ พายุฤดูร้อนที่เข้าถล่มในหลายจังหวัดหลายพื้นที่ รวมไปถึงมีลมกระโชกแรงและฟ้าร้องฟ้าผ่าที่เกิดขึ้น สร้างความเสียหายให้กับพ่อแม่พี่น้องในบริเวณดังกล่าว
ต่อไป
ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน
สร้างบ้านใหม่
รวมถึงชีวิตและทรัพย์สิน
เฮ็ดหลังคาเฮ็ดให้มันแน่นหนาเลยเฮ็ดให้มันแข็งแรง
โดยมีพื้นที่ได้รับผลกระทบรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสาม จังหวัด และพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นยังคงเกิดขึ้นแบบต่อเนื่อง
เพราะว่าพายุ เข้าดู๋
ไปจนถึงวันที่ สิบหก เมษายนอีกด้วย
อย่าไปแพงเงินเฮ็ดหลังคาเฮ็ดมันหนาหนาโลด
จึงขอแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย เตรียมตัวรับมือและเฝ้าระวังเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น
เฮ็ดคือฝรั่ง เฮ็ดหนาหนา
โดยพื้นที่ใดจังหวัดใดจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยกันบ้าง
ถี่ถี่
ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจและเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ จากรายงานสถานการณ์วาตภัยในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง เมษายน จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่มีสถานการณ์เกิดขึ้นทั้งสิ้น ยี่สิบสาม จังหวัด
กินแกงอันนี้นำ
โดยกระจายตัวอยู่ในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน
แกงมะเขือ
ลำปาง ลำพูน อุตรดิตถ์ พะเยา เพชรบูรณ์ แพร่ เชียงใหม่ น่าน เชียงราย อำนาจเจริญ
ห้าสิบห้า
นครพนม
จังหวัด
บุรีรัมย์ อุดรธานี หนองบัวลำภู บึงกาฬ สกลนคร หนองคาย เลย สระแก้ว ราชบุรี กระบี่ และพังงา รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบเอ็ด อำเภอ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตำบล สามร้อยเจ็ดสิบสี่ หมู่บ้าน บ้านเรือนพ่อแม่พี่น้องได้รับความเสียหาย
เจ็ดสิบเอ็ดอำเภอ
สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม หลัง มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายที่จังหวัดแพร่
สองพันกว่าหลัง
นอกจากนี้ยังเกิดเหตุฟ้าผ่ากระตูตายสามตัวในบริเวณจังหวัดนครพนมอีกด้วย
วัวตายสามตัว
ทั้งนี้ทางปภ.ได้ประสานจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ดังกล่าวเร่งสำรวจความเสียหายและได้ให้การช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องผู้ประสบภัยแล้ว
ถูก ฟ้าผ่า
นี่จึงเป็นสาเหตุที่แอดมินและทีมงานได้ร่วมติดตามรายงานสภาพอากาศและแจ้งเตือน่ให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย
ซุปบักหมี
ได้เตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์พายุฤดูร้อนที่กระจายตัวเกิดขึ้นในบางพื้นที่ ซึ่งจะส่งผลกระทบทำให้เกิดความเสียหายได้
อายุลูกเห็บ
โดยวันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศแจ้งเตือนอย่างต่อเนื่องเป็นฉบับที่สี่
มาจากอีโปรตีน โปมือโปรตีน
โดยมีการแจ้งเตือนถึงพื้นที่เสี่ยงภัยในวันพรุ่งนี้ ซึ่งมีโอกาสเจอกับพายุฤดูร้อน โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นได้ เป็นบางแห่ง โดยมีลักษณะการกระจายตัวอยู่ในบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว
ขอนแก่นคือบ่มี
ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด
ขอนแก่นบ่ตก
โดยในบริเวณภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง และยังคงเป็นพื้นที่ที่มีอุณหภูมิสูงสุดได้มากกว่าพื้นที่อื่นๆโดยอยู่ที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบหกองศาเซลเซียส
มันไม่เข้าขอนแก่นไปฮอดอุดรก็เวียงออก
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่
มีแต่ลม
โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายตัวอยู่ร้อยละสี่สิบ
ลมพัดอยู่ตึมตึมอยู่แต่บ่มีฝน
กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี อุทัยธานี ลพบุรี
อร่อยค่ะอร่อย
อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด
เอาหมกหุ่งข่อยใส่เบิดซุอย่าง
องศาเซลเซียส
ใส่ฮอดหมากกีวี
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่สามสิบสามถึงสามสิบเก้า
วิตามินซีหั้นนะ
องศาเซลเซียส
กินให้มันได้เบิดทุกอย่าง
ส่วนบริเวณภาคใต้ที่ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน
ผักขมขม
ส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง โดยภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน
ผักอันนี้เขาเอิ้นว่าอิหยังบุ ข้อยก็ลืมชื่อมัน
กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่
ออกขมขม
ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดพังงา
รีบตก มันร้อนอากาศร้อน
กระบี่ ตรังและสตูล
ตกลงมาโลด คนจะได้ทำนาทำไร่ ตุรกี ประเทศตุรกีกะฝนตกเป็นบักเห็บตก ลมพายุตึกถล่ม ได้กินคือข่อยบ่ซุเจ้า ซุปมะเขือแกง แกงแกง ผักนี่ล่ะแกง เนื้อใส่ผัก ส้มตำของบอกของหวาน อร่อย แม่ ประเทศจีน พังบ้านพังมูลแอบเงียบ ประเทศรัสเซีย ยิงระเบิด ใส่บ้านตัวเอง ยิงระเบิด ใส่บ้านเจ้าของ ใส่ประเทศรัสเซียเอาเอง ทหารรัสเซียยิงระเบิด ยิงจรวดใส่ บ้าน คน เขาหันปืนหาบ้านเจ้าของแล้ว ไฟไหม้รถไฟ ประเทศรัสเซียเดี๋ยวนี้เกณฑ์คนไปเป็นทหาร เกณฑ์คนไปเป็นทหาร คนพิกอกพิการผู้ใดพิการก็ต้อง นำตัวไป นำตัวไปให้เบิ่งซะก่อน ว่าพิการอีหลีเขาเบิ่ง เบิ่งแล้วเขาก็ให้กลับบ้านได้อยู่ เมืองปักบักมุดบ่เขาเอิ้น เมืองปักมุด คนเขาลำบาก คนรัสเซียเองเขาก็หนีออกจากประเทศ เขาก็บ่อยากสู้รบ เขาก็มีลูกเขาก็มีเมียเขาก็มีพ่อมีแม่ ของเขาไปรบของเขาก็ตาย มันมีแต่ความสูญเสีย เดือดร้อนไปเบิด ทุกข์ยุ่งยาก อาหารก็แพง เพื่อความอยากได้อยากดี แข่งแย่งชิงตายไปเอาไปบ่ได้จักคน ใครทำอะไรไว้ ตอนนี้ลูกหลานก็เจ้าก็เขียน เป็นหนังสือไว้ คนรุ่นต่อรุ่นก็สิได้รู้ต่อไป ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นในบนโลกนี้ จารึกไว้ในหนังสือ รุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นไป รวยแล้วไม่ได้ใช้เงิน หมดแล้วค่ะ ซุปบักมี่ข่อยแซ่บหลายเบิดอ่ะ ข้าวก็เบิด ข้าวก็หมด แล้วตำบักหุ่ง ค่อยๆกินเดี๋ยวมันก็เบิด กินพอได้วิตามิน อร่อย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เบิดแล้วเนาะ เนี่ยเราก็จะกินของหวาน ต่อไป